หนึ่งครั้งได้ไหมชื่ออะไรนะครับ อ๋อ น้องการ์ด ใช่ไหม เป็นอะไรครับ โอ้เป็นเด็ก อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
น้องนุครับ
น้องการ์ดชอบกินข้าวกับอะไรครับ น้องนุ๊กชอบกินข้าวกับอะไรครับ
ข้าวขี้ครับ
วันนี้น้องกัดมากับใครครับ วันนี้น้องนุ๊กมากับใครครับ
มากับแม่ครับ
แล้ว วันนี้น้องกัดไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ แล้ววันนี้ น้องนุ๊ก ไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ
ได้อึ่งได้ไม่ไก่ครับ
อันนี้เป็นเด็กหรือว่าลิ้นไก่สั้นนะครับ น้องเป็นไรลูกฮะ ชอบดูกันดั้มหรือเปล่าครับ
ชอบครับ
เต้นเพลงช้างได้ไหม
ได้ครับ
ไหนลองเต้นเพลงช้างให้ดูหน่อยได้ไหม ดึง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  ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็โตไม่เบาแต่มันยาวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนุ๊กเอาเพื่อนเต้นด้วยหน่อยได้ไหมครับ
ครูครับครับไม่เต้นเลยครับ
เอากัสเต้นกับเพื่อนหน่อยสิกัส
เพลงช้างช้างก็ไม่เต้นเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากสงสัยอยู่แล้วกัสพูดแบบนี้ไหมลูกฮะ โอเคกัสเต้นเพลงช้างได้ไหม
ได้ครับ
ชื่ออะไรครับ เมื่อกี้บอก น้องกัส น้องกัสเต้นเพลง
ขอโทษครับคุณครู
คุณดูอะไร อ่ะน้องกัสเต้นเพลงอะไรได้บ้างลูก
เพลงช้างก็ได้อยู่ครับ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันกระโตไม่เบาแต่มันยาวยาวแต่ น้องเดียวไปงวงไม่ได้ มีหูมีตา
แล้วได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อย
ไม่เคยเขียนห้องตอนนี้
เอา น้องนุ๊กทำไงเพื่อนจะเต้นได้เนี่ย
ไม่อยู่ครับ การมานี่สิลูกนี่มา ชื่ออะไรนะครับ อ๋อน้องการ์ดน้องการ์ดหันมาหาพี่หน่อย
ชื่อจริงชื่อว่าอะไรฮะ ชื่อจริงชื่อว่าอะไรลูก
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ น้องการ์ด น้องการ์ดวันนี้ มากับใครบ้าง มากับใครครับ ไม่อยากบอกกลัวคนอื่นรู้ว่าแม่เป็นติดศิลปิน น้องการ์ดมีพี่ไหม ไม่อยากบอกเหมือนกัน ให้ลูกหอมแก้มหน่อยได้ไหมครับมาหอมแก้มหน่อย หอมแก้มมาแก้ม หอมใกล้ๆหอมแก้มลูก น้องการ์ดมีแฟนหรือยัง แต่งตัวสไตล์อะไรเนี่ยลูก
ไม่เห็นเหรอที่คาดหัวอย่างเงี้ย
โอ้ย กี่วันเดือนปี
แสดงว่าเป็นสาวกพี่ปูพงษ์สิทธิ์ใช่ไหมลูก
ชอบพี่ปูไหมลูก ชอบ
ลอง sample ร้องให้ฟังหน่อยสักเพลง
ให้น้องการร้องให้ฟังใช่ไหมการร้องได้การร้องได้ร้องได้ร้องได้
ใช่ น้องการร้องได้
การร้องเพลงลูกหันหน้าทางนี้ลูก กี่วันเดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สองสองสามสาม คงคงสามสาม วนโห หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ความเก่าซ้ำซ้ำโอ้ยเรื่องผมมันสูงกัน
มา
จากนั้นต้นคำยังมีฟัน คนควาย หาเมียทำงาน ให้ใคร ก็ น้องไม่ได้ชอบปูพงษ์สิทธิ์
แต่บางทีผมก็คิดว่าน้องเขาอาจจะมี story ชีวิตกับเพลงนี้
น้องเขาชอบไหมไทย
การชอบไหมไทยเหรอลูก อ่ะ sample สักหนึ่งเพลงลูกปะ
คนบางคน ผู้ใดเกิดมาเพื่อ ก็เลยอยู่ไปของเขา ก็เลยมาฟังเจ้าจอย อกหักน้อง พี่ยังแล้วห่างหายคนจอย ก็มาเหมือนแต่แล้ว คอยอยู่ใจทุกคืน น้องเขาไม่ได้ชอบหนูนาลูก น้องเขาชอบสายันสัญญา
ชอบใส่สัญญา
ยังไงก็น้องก็ร้องดู ไก่จ๋า เอาเป็นเวอร์ชันเขาล่ะ ไก่ เอา หายเลยหายเลยไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียง นี้ เสียงคนปวดอุรา จึงร้องปวด น้องไม่ได้ชอบสายันสัญญา
และน้องก็ไม่ได้ชอบผมด้วยครับตอนนี้
พี่นุกหอมแก้มอีกหน่อยได้ไหมลูก มาหอมแก้มมาลูก
คอจะเคล็ดแล้วนะลูกนะ
น้อง เขาชอบ
ชอบอะไรครับ
ดาวบ้านดอน มันก็ใส่อยู่ในท้อง มา นั่งมาที่เป็นกระดา ที่อยู่แค่คน แค่ สิ่งเรียน คนตอบแม่ ต้องบอก เสียง เป็นดาว ก็ บัน หัว ส่งน้องเขาคืนให้แม่เขาเถอะ
น้องเขาอาจจะชอบทุกอย่างในโลกนี้ ยกเว้น
เรา อ้าวพี่นุกขอหอมอีกรอบหนึ่งลูก มาเอาลูกไปมา หอมอีกรอบหนึ่ง หอมได้ไหม พี่นุกหล่อไหม หล่อไหมหล่อไหมตอบพี่นุกหล่อไหมครับ เพี้ยนหรือไงวะพี่นุกหล่อไหมครับ ทำไมลูก พ่อพี่นุกหล่อไหมครับ
อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
อ่ะหอมแก้มอีกรอบ
ดูก่อน ตอนนั้นเรามาเวทีกับน้องอีชูก็ที่นี่ใช่ไหม สงสัยไม่ค่อยถูกกับเวทีนี้หรือเปล่า มาลูก
พี่ทำท่าไหนได้ลูกน่ารักขนาดนี้ ทำท่าไหนได้ลูกน่ารักขนาดนี้ กี่ท่าในคนเดียว ฮะ เอ้าแม่เขาใส่ แม่ไม่ได้มาโอ้ย มากับป้าเนาะ บังคับเกิน จะไปปฏิเสธก็ไม่ได้ป้าติดนักร้อง
น่าจะปวดคอไปอีกนานนะลูก
พี่อยู่ครับพ่อ
น้องไม่ได้ชอบหรอก อันนี้แหละชอบดาวบ้านดอน
พี่บินโอเคอะไรก่อน ฮะ
ดาวบ้านดอนทางไทย
อ๋อ